ครับผมสวัสดีครับปะกันแหมแล้วนะครับอันนี้นะครับเห็ดนะครับสามอย่างเห็ดสามชนิดวันนี้เราจะมาแกงเห็ดสามอย่างนะครับมันดีกับสุขภาพนะครับผมบอกว่าเห็ดสามอย่างเอาเห็ดอย่างก็ได้นะครับสามอย่างมารวมกันนะครับนี่อันนี้ผมเอาเห็ดออรินจินี่ครับหาซื้อได้ทั่วไปอันนี้ก็เห็ดนางฟ้าอันนี้ก็เห็ดลมบ้านเฮาหรือเห็ดขอนนะครับเนี่ยครับสามอย่างมารับรองเด็ดบ้องครับวันนี้มาติดตามกันเลย เกลือนะครับสักหนึ่งช้อนชานะครับ กระเทียมครับสักสองหัวนะครับ จะไคร้นะครับสักสองหัวครับ พริกนะครับมีพริกแดงและก็พริกเหลืองนะครับตามชอบเลยครับมักเผ็ดก็ใส่ไปนะครับ หอมแดงนะครับสักสี่ห้าหัวนะครับ นี่ครับห้าสับ หนึ่งจ้อนนะครับกะปิเกิงจ้อนนะครับใส่ไป ใบก้อมก่อหรือใบแมงลักนะครับเด็ดเอานะครับสักหนึ่งถ้วยนะครับ นี่นะครับเรียบร้อยแล้วหนึ่งถ้วยนะครับหนึ่งถ้วยเยอะๆนี่เลยนะครับใส่นักๆจะได้หอมๆนะครับ ครับนี่นะครับวันนี้ใช้กระทะนะครับมอมาสะดวก ใส่น้ำไปประมาณสักลิตรเกิงนะครับนี่ครับครับน้ำเดือดแล้วนะครับ เอาน้ำพริกลงไปเลยครับนี่ น้ำล้างครกครับ น้ำเดือดแล้วก็ช้อนเอาฟองออกนะครับแล้วเอาเห็ดลงเลยนะครับ ขอโทษตัวนะครับตอนเอาเห็ดลงลืมเปิดกล้องครับผม <laughs> ครับ นี่ก็เอาเห็ดลงมาแล้วนะครับน้ำเดือดแล้วเอาเห็ดลงมา นี่ครับ เดี๋ยวเราจะปิดฝาไว้สัก ห้านาทีนะครับ ครับนี่ก็ต้มมา ห้านาทีนะครับเห็ดก็สุกแล้วนะฮะ นี่โอ้โหหอมฉุยเลย ขอโทษทีนะครับตะกี้ลืมเปิดกล้องตอนที่เอาเห็ดลงนะครับ ว่าว่ากันเนาะครับเนาะ เอาละครับ ปรุงรสผงปรุงรสนะครับสักช้อนหนึ่งนะครับใส่ไปเลย น้ำป่าครับ หนึ่ง สอง ชิม โอเคเลยครับโอ้โหรสชาติเป๊ะเลย รสชาติได้แล้วนะครับ นี่สุดท้ายท้ายสุดครับ กอมก่อ หรืออีสานห้องพักอีตูนะครับ ภาคกลาง ใบแมงลักนะครับใส่ไปเลยปิดเตา ใส่แล้วปิดเตาเลยครับคนครับโอ้โหใส่ปุ๊บหอมขึ้นมาทันทีเลยครับโอ้โหเพื่อนๆน่ากินขนาดเลยดูดิ ดูดิ แกงเห็ดสามอย่าง ไม่อยากจะ อันนี้เลยครับ นะครับครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหูกกระดิ่งเป็นกำลังใจกันตัวเนอะครับเดี๋ยวว่าครั้งหน้าจะมีเมนูอย่างเด็ดๆเดี๋ยวจะมาแนะนำพอนะครับครับผมขออนุญาตก่อนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ